ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ เราจะมาคุยถึงเรื่องของประโยชน์ของน้ำแคลเซียมค่ะ เอ๊ะ น้ำแคลเซียมคืออะไร เราร่วมพูดคุยกับนายแพทย์สุพจน์ สัมฤทธิ์วณิชชานะคะ ท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลยันฮี ตอนนี้คุณหมอสุพจน์อยู่กับมี่แล้ว คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมี่
คุณหมอคะเคยได้ยินแต่แคลเซียม เอาเรามาพูดถึงแคลเซียมก่อน จริงๆแล้วไอ้ตัวแคลเซียมนี่คืออะไรคะคุณหมอ
แคลเซียมจริงๆก็คือแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับร่างกายนะครับ
อืม
ทีนี้แร่ธาตุแคลเซียมเนี่ยมีทั้งอยู่ในน้ำอยู่ในอาหาร
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ร่างกายต้องทานเข้าไปทุกวัน เป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้ สำหรับเป็นส่วนประกอบสร้างกระดูกและฟันครับ
อืมที่ก็บอกว่าเวลาตอนเด็กๆเนี่ยเราต้องเสริมแคลเซียมนะ จะได้ตัวสูงๆฟันจะได้แข็งแรง อันนี้คือสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
สำคัญนะ พอเด็กแรกเกิดออกมาเนี่ย
ค่ะ
ร่างกายคุณแม่ให้แคลเซียม ให้ทุกอย่างมาพร้อม
อืม
แต่ในระหว่างที่เจริญเติบโตเนี่ยแคลเซียมจะถูกใช้ไป
ค่ะ อ๋อ
นะร่างกายไม่สามารถสร้างแคลเซียมขึ้นมาได้
ค่ะ
เพราะขณะที่ร่างกายสร้างไปเด็กก็ทานนมแม่นมแม่นี่มีแคลเซียมมากที่สุดในจำพวกอาหารทุกชนิด
อืม ค่ะ
นั่นก็ทานนมแม่แล้วพอโตหน่อยก็ทานกล้วยทานผลไม้ทานผักทานอาหาร
อืม
ก็เป็นการทดแทนที่เอาแคลเซียมมาใช้สำหรับการเจริญเติบโตครับ
ค่ะคุณหมอนอกจากเรื่องของการเจริญเติบโตตามช่วงวัยแล้วความสำคัญเรื่องของกระดูกและฟันแล้วตัวแคลเซียมเนี่ยช่วยอะไรเสริมคะคุณหมอ
โอ้แคลเซียมหนึ่งช่วยทำให้กระดูกแข็งแรง
ค่ะ
ช่วยทำให้ฟันปกตินะครับไม่ไม่เกแล้วก็ไม่ผุง่าย
อืม
ช่วยในระบบประสาทนะครับการทำงานของประสาทเนี่ยก็ต้องใช้แคลเซียมและช่วยในการทำงานของกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อจะยืดจะหดจะยืดจะหดหรือการเต้นของหัวใจเนี่ยจะต้องมีแคลเซียมมาเป็นตัวทำปฏิกิริยาและทำให้เกิด
อืม ค่ะ อื ม
การทำงานของอวัยวะในร่างกายครับ
อยากให้คุณหมอเล่าหน่อยเมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่ามีทั้งในกล้วยในผลไม้แล้วก็อาหารต่างๆเราจะเจอแคลเซียมได้จากสารอาหารหรือว่าอะไรตรงไหนบ้างคะคุณหมอ
อันแรกเลยในนม
นม
นะฮะนมแม่ดีที่สุดแล้วก็นมวัว
นม นมแม่ ค่ะ
นะหรือนมแพะเสร็จแล้วก็มาไข่ นะฮะในไข่แล้วก็ในอาหารจำพวกโปรตีนพวกเนื้อสัตว์แล้วก็ในผลไม้ก็จะมีในกล้วย
อืม ค่ะ
ในแอปเปิ้ล
อืม
นะครับในองุ่นก็จะมีในผัก โดยเฉพาะผักใบสีเขียวเนี่ย จะมีแคลเซียมทุกชนิดเลยแต่จะมากจะน้อยก็แล้วแต่ชนิดของผัก
ค่ะ
แต่เมื่อเรากินครบห้าหมวดหมู่เราก็จะได้แคลเซียมครบสำหรับไปใช้ในร่างกายครับ
อืม ค่ะอยากรู้แล้วค่ะว่านอกจากประโยชน์นอกจากแหล่งที่มีแคลเซียมแล้ว ถ้าเราขาด จะส่งผลอะไรกับร่างกายบ้างคะคุณหมอ
คือถ้าขาดเนี่ยนะหนึ่งตัวก็จะเล็ก
อื
แคระแกนเพราะกระดูกไม่เจริญเติบโต
ม ค่ะ
ฟันก็จะผุง่าย แล้วก็ถ้าพออายุมากหน่อยเนี่ยถ้าขาดเนี่ยกระดูกก็จะเปราะก็จะบางหักง่าย
ค่ะ อืม
หกล้มนิดนึงก็จะหัก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในพวกนักกีฬาเนี่ยถ้าขาดเนี่ย วิ่งสักพักหนึ่งจะเป็นตะคริว
อื
จะปวดกล้ามเนื้อหรือพวกว่ายน้ำเนี่ยก็จะเป็นตะคริวเพราะกล้ามเนื้อเวลาหดตัวเนี่ยยืดไม่ได้
ม ค่ะ อืม
เพราะไม่มีตัวที่จะไปทำให้กล้ามเนื้อยืดหด
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำให้การดูดซึมของลำไส้ก็ทำงานไม่ปกติเพราะลำไส้เนี่ยไม่สามารถที่จะขยับย่อยอาหารได้
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาขาดแคลเซียมจะมีอาการ แตกต่างกันออกมามากมายเลยครับ
ค่ะ ไม่เคยได้ยินคำว่าโรคกระดูกพรุน อันนี้ก็คือเกิดจากสาเหตุขาดแคลเซียมโดยตรงไหมคะคุณหมอ
ถูกต้องครับ
อืม
กระดูกพรุนก็เป็นโรคชนิดหนึ่งที่กระดูกขาดแคลเซียมเดิมเนี่ยกระดูกหนา ก็จะมีแคลเซียมพอใช้ไปมากๆมากๆก็จะบาง
ค่ะ อืม
พอบางเสร็จปั๊บทีนี้ก็จะพรุนละ
ค่ะ
หมายถึงเปราะบางแล้ว
อ๋อ
นะครับ
ก็คือมันจะเกิดอาการหกล้มก็จะหักง่าย หรือว่าเวลาผู้สูงอายุเราก็จะได้ยินว่าอย่าให้ผู้สูงอายุหกล้ม หรือว่าแม้แต่กระทั่งว่าเวลาเราประสบอุบัติเหตุเล็กน้อย
ใช่
ถ้าล้มไปถ้ากระดูกมันมันบาง มันเปราะบาง หรือว่ามันพรุนก็จะหักได้ง่าย
ครับ
คุณหมอคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าบางคนบอกว่าคุณหมอฟังคุณหมอเล่าแบบนี้อยู่ ดิฉันเป็นกระดูกพรุนแล้ว มาเสริมแคลเซียมตอนนี้ทันไหม ทันไหมคะคุณหมอ
ทันครับเพราะว่าร่างกายเนี่ยคือร่างกายเนี่ยเขาก็จะเรียกว่ามีการรีแพร์
ทัน อืมค่ะ
สมมติว่าอะไรที่ขาดหายไปเนี่ยถ้าเราทานอาหารหรือทานวิตามิน บำรุงเนี่ยพอแคลเซียมมากๆเข้ามาเนี่ยมันก็มา repair ตัวเองก็มาเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงขึ้น
อืม
นะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
ทำให้หัวใจเต้นดีขึ้นเพราะฉะนั้นหมอถึงพยายามบอกคนไข้เนี่ยที่มีกระดูกพรุนกระดูกบาง หรือคนที่ตั้งครรภ์หรือหลังคลอดเนี่ยให้ทานแคลเซียมเป็นอาหารเสริมหรือเป็นวิตามิน
ค่ะ อื
นะครับ
ม เสริมได้ช่วยได้
เสริมได้ครับเพราะว่าถ้าเผื่อร่างกายเป็นกระดูกพรุนเนี่ยในอาหารพวกนี้ไม่เพียงพอหรอกครับคุณแก่บางคนก็ทานทุกเช้าเลย
อืม ค่ะ
นะ
ต้องเสริม
ต้องเสริมเข้าไป
อืม ค่ะ คุณหมอฟังแบบนี้แล้ว อยากให้คุณหมอเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ ควรทานอะไรเสริม มีได้ยินมาชื่อหนึ่งตัวหนึ่งก็คือน้ำแคลเซียม คุณหมอเล่าหน่อย อย่างแรกควรทานอะไรเสริม แล้วก็น้ำแคลเซียมดียังไง
คืออย่างแรกเนี่ยนะทานไข่ทุกวันถ้าเผื่อเป็นคนชรานะฮะในไข่แดงเนี่ยมีแคลเซียมสูง
ค่ะ ในไข่ อืม
นะครับแล้วก็กล้วยสิ่งที่เราจะทานเสริมเนี่ย
อืม
ในวงการแพทย์เนี่ยแพทย์จะแนะนำให้ทานยาเม็ดแคลเซียมหรือแคลเซียมที่หลายคนจะคุ้นเคยเพื่อให้ดูดซึมง่ายนะก็หยอดเม็ดแคลเซียมลงไปน้ำเขาเรียกว่าแคลเซียมฟู
อืม อา เม็ดฟู่ใช่ไหมคะคุณหมอ
ฮะพอหมดพอหยอดเข้าไปเนี่ยก็จะฟูก็คือไอ้ความ ที่ฟูเนี่ยช่วยทำให้แคลเซียมละลาย
อืม
พอละลายเราดื่มเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ดูดซึมได้ง่ายเข้าไปในกระเพาะเข้าไปในลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ดูดซึมได้ง่าย
ค่ะ
ทีนี้อันนี้ยุ่งยากสำหรับคนไข้
ค่ะเวลาผู้สูงอายุ
นะปัจจุบันก็มีผู้ผลิตน้ำแคลเซียม
อา
ขึ้นมาใช่ น้ำแคลเซียมเนี่ยหมายถึงว่าตอนเช้าเนี่ยเราทานอาหารเสร็จเราก็ดื่มน้ำแคลเซียม
อืม
ทดแทน
ค่ะ
แคลเซียมที่ร่างกายใช้ไปหรือว่าร่างกายไม่เพียงพอ
อื
แล้วส่วนถ้าเปิดส่วนเกินแคลเซียมก็จะไปสะสมในกระดูกทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้นทีนี้รสชาติเป็นไงเนี่ยมีบริษัทยันฮีเขาผลิตขึ้นมาเนี่ยเป็นรสชาติโยเกิร์ต
ม อืม อ๋อ มีหลายรส
ทานง่าย
ค่ะ
นะฮะแต่ไม่มีน้ำตาลที่ไม่มีน้ำตาลแต่มีรสชาติอร่อยเนี่ยก็เพราะว่าสารซูคราโลส
อื
สารที่ใส่ลงไปในในในน้ำ
ม ค่ะ
นะทำให้ดื่มง่ายพอดื่มง่ายคนก็อยากจะดื่ม
อืม
ถ้าดื่มแล้วกลิ่นเหมือนยา
<laughs>
<laughs> คนก็ไม่ค่อยอยากจะดื่ม
ใช่ค่ะคุณหมอ ได้ฟังแบบที่คุณหมอบอกมาเมื่อสักครู่นี้ คุณผู้ชม นอกจากการทานอาหารแล้ว นอกจากการทานเสริมที่คุณหมอบอก ถ้าไปโรงพยาบาลคุณหมอให้แคลเซียมอะไรมาก็ทานเสริมแล้ว แล้วก็น้ำแคลเซียม สุดท้ายนี้อยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะ ถึงประโยชน์ของแคลเซียมที่คุณหมอได้เรียงมาเมื่อสักครู่ค่ะ
คือแคลเซียมเนี่ยเป็นสารที่จำเป็นต่อร่างกาย เวลาร่างกายขาดแคลเซียมเนี่ยเราจะไม่รู้สึกตัวหรอก แต่ว่าในวงการแพทย์เนี่ยเขาเรียกว่าภัยเงียบเพราะว่าจะเกิดอาการท้องผูกอาหารไม่ย่อยกล้ามเนื้อเป็นตะคริวบ่อย แล้วก็กระดูกเปราะบางกระดูกหักได้ง่ายนะครับแล้วก็การทำงานของระบบประสาทก็จะช้าลงเพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายเราควรจะตระหนักถึงประโยชน์ของแคลเซียมแคลเซียมนี่กินได้นะครับแล้วยิ่งเฉพาะในแบบฟอร์มของน้ำแคลเซียมเนี่ยกินได้ตั้งแต่เด็กยันจนวัยชราเลยเพราะว่าในนั้นเนี่ยมีน้ำแคลเซียมถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะครับพอเราดื่มเข้าไปเนี่ยมันก็จะเข้าไปทดแทนส่วนหนึ่งเอาไปใช้ชีวิตประจำวันส่วนหนึ่งก็ไปสะสมในกระดูกทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้นหนาขึ้นแข็งขึ้นไม่เปราะบางแล้วก็ไม่หักง่ายครับ
ค่ะ เป็นทางเลือกใหม่ ต้องพูดแบบนี้เลยนะคะ คุณหมอสำหรับใครที่อยากเสริมแคลเซียมแบบง่ายๆ แล้วก็เรื่องที่คุณหมอบอกไป คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ แคลเซียมเราหยอดกระปุกได้ สะสมที่กระดูกแล้วก็มีประโยชน์ วันนี้ขอบคุณคุณหมอสุพจน์มากๆนะคะ ที่ให้ความรู้ แล้วเดี๋ยวมี่เองก็จะต้องไปลองหาดื่มแล้วล่ะค่ะ น้ำแคลเซียม วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ดีครับครับผมสวัสดีครับ
ตราคอนยากี้ เส้นดีๆได้สุขภาพ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ